มาดูความน่ารักของลูกเต่ามะเฟืองกันบ้างนะคะ ในส่วนของการร่วมกันยินดีนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีทีเดียวค่ะ ลูกแม่ลำปีนะคะ ลูกเต่ามะเฟืองชุดแรกคลานลงทะเลอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ที่บริเวณชายหาดอุทยานแห่งชาติเขาลำปี หาดท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะ นายกลวัฒน์นะคะ ทรัพย์สงสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนายปราบรบแปลงงานค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาลำปี หาดท้ายเหมือง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนร่วมกันปล่อยลูกเต่ามะเฟืองจำนวน สิบแปด ตัวนะคะ ที่ฟักจากรังของแม่ลำปี ออกมาแล้วจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว ส่งสู่ทะเลนะคะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน รวมไปถึงนักท่องเที่ยวค่ะ ได้ร่วมกันปล่อยลูกเต่าชุดแรกลงทะเล ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ลูกเต่านะคะ ได้หวนคืนท้องทะเลแล้วก็ใช้ชีวิตตามธรรมชาติ เติบโตและขยายพันธุ์ต่อไปนั่นเองค่ะ